ไฟเป
เอ้า สวัสดีพี่น้องครับ มาซอกหาหยังนี่
น้องหมุนหมดเลยเนี่ย
ซอกหาอะไร
ซอกหาเปค่ะ
หาเปเป็นนั่งรอซ้อม
ใช่ค่ะไปนั่งรอซ้อม
มาฮอดแล้วพี่น้องนะครับ ซ้อมภาคเช้าสลับหมอลำกับนักดนตรี ซ้อมคอนเสิร์ตใส่ดนตรีแล้วก็ซ้อมกลอนลำใส่ อ่า ลำเรื่องครับตอนบ่ายบัดนี้ มาอีกแล้วช่องหนึ่งติ บ่ได้ปากได้ บ่ได้เซาสบเซาปากดอก ที่แรกว่าสิมาเอาเปลซื่อซื่อก็เลยว่า เห็นแซวแซวอยู่ก็เลยถือกล้อง
ไปกินข้าวพุ่นกินข้าว
บ่ได้กินอยู่แหม เพิ่น
นั่น
พักเที่ยงแล้วจั่งสิกิน เอ้า ได้เจ้า ได้หยังกิน
โอ้ยอย่ามาไปกำลังมวน
เออจังว่าพอกัน
เดี๋ยวจะไป
เอ้า
เดี๋ยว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 สิสิไป
เดี๋ยวจะไป
แซวแซวอยู่แท้
หา สิไปหา
ไปเลย ไปต้องหมุนผมมีคนเล่นมุกเนี่ย
เอ้ากินหยังนั่น
สิไปหาอยู่รอๆอัน
แม่นหยัง
สิไปหาอยู่รอๆทั้งยโสมาให้
มันแม่นหยังล่ะ
เออไม่ยังล่ะ
ยำปลากระป๋อง
มุกมุกมุก
โอ้
โอ้
อำนาจ
มันญี่ปุ่นหม้องใด
อำนาจซะไม่ยังไงอำนาจ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้อันนี้บ่ได้
ยำปลากระป๋องพะนะ
เลิกเลิกเลิก
อำนาจ
เพิ่นอยาก
โอ้เองเฉลยเอง
เออเออสิไปหาทางนครพนมมาให้
นี่ยัง
อำนาจอำนาจ
เอาว่ามัน
โอ้ยมันไกลกัน
ว่ามัน ว่ามัน
มันย้อนย้อนอยู่ย้อนอยู่
ว่ามันกันยังก่อน
อำนาจเอาสิซะสินะ
ไปหาทางทางสกล
นี่ยังน่ะ
สกลไปก็เป็นมุกแล้วนะ
เอาสิซะไปหาทางนิคมคำสวยรถ
เราเราแบบแพงกว่านั้นเนาะ
เออ เออคืออยู่น่ะ
ไปหานิคมคำสวยรถ
เอ้าคือเว้า คือเว้าฮอดทางบ้านคิดฮอดบ้านนะ
เราจะไปหามุกเราจะไปหามุก
เดี๋ยวไปหานะ
ไปหามุกไปหามุก
โอ้
เดี๋ยวอาจจะศึกษา
นี่นี่นี่ของสินี่คือ
เออฟังเอกฟังเอกกันฟังเอก
อิหยังอีก
ไปหาทางพวกค่อยมาหลดมันมีมุกฝังมุก
นี่ยัง โอ้
โอ้ย
ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ยก่อนไปหาทางไกลแล้ว
ขอโทษขอโทษตัดออกตัดออกตัดออก
ก่อนไปทางไกลก็ได้
บ่ได้ยินดอกบ่ได้ยินดอกว่าหั้น
ลืมลืมอุ้ย
โอ้ยยังเราคนก็เห็นภาพ
ไก่ไปไหนได้เลยจักโลได้เลย
เอกเราอย่างกับสงบสติอารมณ์เด้อเอก
แม่พญบุตรอยู่ในเต็นท์ตัวนี่
เออ
ลูกพี่ตัดออกเด้อ
บ่ไหวแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเลยออกมา ช่องหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ว่าซั้น
นี่มุกยังอึ่งอยู่เบิดประเทศเลยวะ
เอ้า เจ้างงอิหยังเดี๋ยวนี้
ง่วงหกเอก
ได้นอนบ่มื้อนี้ บ่มีผู้กวนแล้วตั่ว
นอนตีหากลัวเนี่ยตื่นขึ้นมาให้ยังนี่สิ
ต้องวางกล้าเล่นไหน
ยังมีผู้กวนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บอกกวนนอนบ่หลับ
ติ ว่ามีผู้
นอนบ่หลับกระซายกระซับกับพิการอาหารไม่ย่อยมือง่อยปากหงิก
ทำยังไงทีนี้
อาหารเป็นพิษ
อืมหลายลูกแล้ว
กินดิบไม่ได้
คือจั่งอั่น
ย่างขึ้นเม่นเอาจากของมัน
อืม โอ้ไปสิปิดประตูให้
เอาหลายลูกแล้ว ฮะ
ผู้ใดสิปิดประตูให้ขาสิบ่ซี่เกเรอยู่หั่น
ตัวลูกคุณพิษอ่อนตัว
บ่เลย
เอาจ้ะ
ทางยางมันพูดเลย
คือจั่งอั่นมาแคมปิงมาอิหยังนี่เนาะ
บ่แล้วคันสิปิดก็ปิดบ่ได้ติบ่หันตีนมาทางเพิ่น
ไอ้ลูกเสีย
ค่ายลูกเสือ บ่ค่ายลูกเสือแล้วนี่
ประตูปิดเอาทุกคนไปนอน
ค่ายลูกเสือหลอนเนาะบัดนี้เนาะ กลางคืนเนาะ
สมัยาวิภาษาคุณลุมฟังเจ้าของนั่นแหละผู้ใดสิถมให้จะได้สิมาคืนยากจังได๋สิมากำกินบ้านซึ่งหัวอยู่สิดิ
จักว่าจ่มอิหยังตื่นมานั่งมุดเต็นท์ออกมาจ่มวับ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 
เอาขอยว่าหันได้จืดมากเว้าดังๆขอยก็เลยสวิงเลยว่างั้น
สะดุ้ง
เออ
โอ้ คือว่าเอาแหนั่นพายมานำ
เอออันเคยอันเคยเที่ยวอีกใครอยู่โอ้จะรับใครอยู่
เออข้อเคยเที่ยวเออซ้ำกับวนละ
เออ โอ๊ยนอนใกล้กันก็เลยหลับกันได้
บอกว่าข้อไหนมันเปลี่ยนรับกันอยู่
คันมื้อใดเลานอนหลับเฮ็ดแนวใดบัดนี้ผู้ใดสิหลับช่วยบัดนี้พ่ออาทิตย์ตั่ว
เรียบร้อยเลย กันย้อนรับกันได้ยินแต่เสียงกิเลสละแยบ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 
พ่ออาทิตย์ <laughs> พ่ออาทิตย์ก็สินั่งหัวอยู่นี่แหล้วเพิ่นรับมุกบ่ทันเนาะ พากันว่าหยังมันสิว่าอีกล่ะ
บ่อยากนั้นพอเสาเราพอเสาเราสุดยอดอยู่แล้ว อ่าแล้วแต่เอกพันไป
พ่ออาเสา ใครแน่ว่าอาสมเนาะ
แม่นว่าไอ้การใช้อยู่
และเสียงห้องเงียนพ่อปันป้าพาน้องแพงมา
ตื่นมาอีกหน่อย
ตัว
กูได้เกินแต่การใช้การใช้มันบ่เป็นสิริมงคลแม่
เอิ้นว่าจั่งใดซั้น
ไอ้ใช้ไอ้ไอ้ไอ้การไอ้การใช้โย
โอ้
จะเป็นมงคล
ซื้อคือพระนี่แหละ
เอาขันใช้โยนี่ก็ดีใจเลยใช้โยใช้โย
พระชัย พระชัยโยธรรม
บ่บ่บ่
ลาน้อง
โย
เขาเดินสิ
อันซุมนี้ย้ายวัดดู๋ดู๋นั่นติ
เออ
ไอ้ไหม เป็นซีรีส์พวกเขาเดินสิ
มาฟังเอกฟังเอกฟังเอกมาอีกแล้วดอกนึง
เออ ไอ้พี่การใช่
ฮะ
นี่อย่าง
ไอ้พี่การใช่
นี่อย่าง
ไปไปไปหาซ้อมหาซ้อมหาซ้อมเดี๋ยวมันเสียเวลา
ไปหาสอบมันดอกจานผม
เอาพี่การมันก็จะยังงง
ดอกจานไสอีก ดอก เออ อาจารย์ดนตรีรันสคริปต์ขึ้นแล้วนะครับ เตรียมตัว ไปซ้อมกันพี่น้องภาคเช้าบัดนี้เรา ขอกำลังใจวันที่ยี่สิบห้านี้เด้อนะครับ แต่ละคนตื่นมาเมื่อยล้อยมอยหลาย หากะตื่นก็มีอาบน้ำอาบท่าแล้ว มาซ้อมนะครับ ที่เพลงโชว์ขึ้นแล้วพี่น้อง พักเที่ยงยังไปกินข้าวก็ได้ เฮ็ดหยังยายจื้น แล่นหน้าแล่นหลังอยู่นี่ ยายจื้นแล้วคือหาวแต่เว็นในมื้อนี้ คือต้องหาวแท้ พู้นน่ะ <laughs> พ้องถ่ายพ้องเต้น กล้องสิบ่มา พี่น้อง ยูทูบเบอร์จื้น ทั้งถ่ายทั้งเต้น มาเบิ่งลีลาเพิ่นพี่น้องพู้นน่ะ พู้น เออ เออ ทั้งถ่ายทั้งเต้นนะโลดบัดนี้ จารย์แม็กกี้ก็มาแล้ว อาจารย์แม็กกี้ลีหลังอาจารย์ทินพี่น้อง เตรียมพร้อมแล้วทั้งหมดก็ได้ อาจารย์ดนตรีเฮาเริ่มก่อนหมู่นะครับสำหรับเพลงเปิดวง หลังจากอ่าโชว์วงแล้วก็สิเป็นเพลงช่วงคอนเสิร์ตนะครับ ศิลปินเรากำลังทยอยมาแต่ว่าบ่ได้เห็นบ่จักคนตอนนี้นะครับ ไมค์เพิ่นต่อไปน้อ แคนดี้เพิ่นต่อไมค์ไป เพลงผู้ใดเพลงแรก คันสิบ่อั่นแวบแวบติ บ่ไหลร้องให้เพิ่นบัดนี้ คนร้องแวบแวบบ่ทันได้มาจักคนอยู่ เช็กไมค์เบิ่งก่อนบัด มันเปิดไปอันนี้ เปิดแล้วบ่นี่
หมดแล้ว เนี่ยมันไฟขึ้นเหรอ
เช็กเช็กเช็กบ่ดังเดะล่ะ
มันไฟขึ้น
เอาเสียงขึ้น เอาเสียงขึ้น
อันไหนล่ะ
เอาเสียงขึ้นจั่งใดวะ
ไม่ว่าดังอ่ะ
เปิดไปก่อน
ถ้าเปิดชวนเสีย